I've dreamt of this. This place of fear and fury.
ต้องบอกเลยว่าเกมที่หยิบจับขึ้นมาพูดในวันนี้ ก็คือหนึ่งในเกมที่มีภาพสวยที่สุดในปี 2024 กันเลยทีเดียว การที่จะหาเกมที่ทำภาพได้ขนาดนี้ก็แทบจะยกมือขึ้นมานับนิ้วได้เลยทีเดียว ใครเห็นว่ามีเกมที่มีภาพสวยกว่าเกมนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาแนะนำกันมาดูนะครับผม คุยกันมาตั้งนานแล้ว ก็ยังไม่ได้เอ่ยเลยว่าเกมนี้ชื่อว่าอะไร เกมที่มารีวิวหลังเล่นวันนี้นะครับผมก็คือเกม Senua's Saga Hellblade 2 ยักษากับสาววิกลจริต ผลงานการสร้างสรรค์โดยทีม Ninja Theory ซึ่งถูก Microsoft ซื้อไปร่วมสังกัดเมื่อตอนปี 2018 นะครับผมนะ และประกาศภาคต่อ Hellblade นะตอนปี 2019 ในเกม The Game Awards นี่เราบอกเลยว่าแฟนเกมเนี่ยฮือฮาและรอคอยเกมภาค 2 อันเนี้ยกันมามากมายเลยทีเดียว ซึ่งเกม Hellblade เนี่ยนะจะถูกคุมโทนแนว Dark Story นะครับผมมาตั้งแต่ภาคแรกแหละทำให้ภาพในเกมเนี่ยออกมาแนวมืดมน เน้นการแสดงของแสงเงาตกกระทบ เพื่อไม่ให้ภาพความโหดร้ายเนี่ยมันแสดงออกมาจนเด่นชัดจนเกินไปนะ และด้วยความที่เกมนี้ในปัจจุบันเนี่ยใช้ขุมพลังของ Unreal Engine 5 ด้วยแล้ว ทุกฉากล้วนอัดแน่นไปด้วยรายละเอียด texture บนพื้นผิววัสดุ texture เครื่องแต่งกาย การแสดงออกทางใบหน้าของตัวละครและแสงเงาเนี่ยมารวมกันกับการออกแบบงานศิลป์ที่สวยงามทำให้ Hellblade 2 เนี่ยเต็มไปด้วยซีนที่ติดตาตรึงใจ แง่มุมที่น่าประทับใจที่สุดเลยเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงอันราบรื่นระหว่างการเล่นเกมกับ ฉาก cutscene ภาพยนตร์ ความลื่นไหลนี้เนี่ยช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกมให้ดื่มด่ำกับผู้เล่นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจโลกหรือการต่อสู้อันดุเดือด การเปลี่ยนไปใช้ฉาก cutscene ก็ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากๆ อีกด้านเลยที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยก็คือการออกแบบเสียงประกอบ ใครที่มีหูฟังดีๆ บอกได้เลยว่านี่คือเกม เห็นเอาประสิทธิภาพของหูฟังออกมาแบบจัดเต็ม แนะนำ ให้เล่นเกมนี้ด้วยหูฟัง ทั้งเสียงบรรยากาศ เสียงความโรคจิตในหัวของ Senua และเสียงประกอบการต่อสู้ล้วนถูกรังสรรค์ขึ้นมาเป็นอย่างดี ผู้เล่นที่สวมหูฟังจะสามารถรับรู้ได้ถึงระยะห่างของเสียงภายในเกม ไม่ว่าจะเป็นเสียงใบไม้ที่พลิ้วไหวไปตามสายลม หรือเสียงโห่ร้องของศัตรูอันห่างไกล ประสิทธิภาพของเกมบน PC เนี่ยสามารถเรียกได้ว่าดีกว่าเกม Triple A หลายๆเกมที่ลง PC ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยบน PC เนี่ยเราสามารถดัน frame rate เนี่ยขึ้นไปให้ได้ไกลกว่าความแรงของเครื่อง นะซึ่งตัวเกมเนี่ยรองรับการ upscale นะด้วยเทคโนโลยีหลากหลาย เกม Senua's Saga Hellblade 2 เนี่ยจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของ Senua นะนักรบหญิงจากภาคแรกนะโดยเป็นการบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังเล็กน้อย นะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อนเลยเนี่ยบอกเลยว่าพอเล่นภาค2เนี่ยจะมีการย้อน เรื่องราวให้ฟังกันก่อนด้วยนะแต่เนื้อเรื่องระหว่างภาค1ภาค2เนี่ย ไม่สัมพันธ์กันนะสามารถแยกออกมาเล่นในคนละเกมเลยนะโดยภาค2เนี่ยจะเล่าถึงวีรกรรมของ Senua ที่ยอมให้ตัวเองนั้นโดนพ่อค้าทาสจับตัวไป เพื่อที่ได้แอบเข้าไปใกล้แหล่งค้าทาส และพ่อค้าคนสำคัญเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาของพ่อค้าทาสให้จบไปในทีเดียว แต่ถ้ามันแก้ไขได้ง่ายๆเนื้อเรื่องมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสิอุปสรรคอันใหญ่หลวงคลื่นยักษ์ก็ได้ถาโถมเข้าหาเรือ ของ Senua และทำให้เรือนั้นพลิกคว่ำในที่สุด หลังจากดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากทะเลมรสุมอันบ้าคลั่ง Senua ต้องจับดาบเข้าต่อสู้กับพ่อค้าทาสเพื่อปลดปล่อยเหล่าทาสให้เป็นอิสระ แต่ Senua ก็ได้รู้ความจริงว่าศัตรูที่แท้จริงแล้วในเกาะแห่งนี้นั้นไม่ใช่ตัวพ่อค้าทาส แต่เป็นเมื่อยามอาทิตย์อัสดงลับขอบฟ้าต่างหากที่เกาะแห่งนี้จะกลายเป็นนรกบนดิน เมื่อยามราตรีมาเยือนเหล่ายักษาได้ออกไล่ล่าจับมนุษย์กินเป็นอาหาร เมื่อผ่านไปในแต่ละวันยามราตรีก็ยิ่งยาวนานมากขึ้นเมื่อฤดูหนาวมาเยือน Senua และมนุษย์ที่เหลือรอดจะต้องตัดสินใจว่าจะต่อสู้หรือจะหลบซ่อน การตัดสินใจของ Senua สาววิกลจริตจะเป็นเช่นไร เราจะสามารถไปลองเล่นกันได้ในเกม Senua's Saga Hellblade 2 โดยรวมแล้วต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาในเกมเนี่ยมันไม่ได้กระชับเท่าภาคแรกแต่เราก็ยังจะได้เห็นการเติบโตของ Senua ได้เห็นอาการผู้ป่วยวิกลจริตอันสมจริง โทนของการเล่าเรื่องเนี่ยเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอันเข้มข้นทั้งความโกรธความสับสนความแค้นความกังวล เราจะพบได้ในตัวเอกของเรา ซึ่งการเล่าเรื่องราวของเกมเกมนี้ ก็ไม่ได้บอกกับเราตรงๆ จึงไม่เหมาะกับคนที่ต้องการความกระจ่างของเนื้อเรื่อง อีกทั้งสิ่งที่เราเจอตลอดทั้งเกม คืออาการวิกลจริตของ Senua ซึ่งจะบ่งบอกถึงอารมณ์คำแนะนำ ข้อเสนอแนะ ซึ่งมันนั้นก็เป็นทั้งตัวช่วยและอุปสรรคในการเล่นเกม อย่างที่บอกไป เกมนี้ภาพสวย เสียงดี เนื้อเรื่องเด่น แต่ข้อเสียหลักของเกมนี้กลับอยู่ที่ gameplay อันซ้ำซากจำเจ gameplay ของ Hellblade 2 นั้นยกเอาทุกอย่างมาจากเกมภาคแรก แม้จะมีการปรับปรุงไปบ้าง แต่ข้อเสียมันนั้นก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม โดย gameplay นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักใหญ่ๆด้วยกัน อันแรก Walking Simulator เราจะได้เดิน เดิน เดิน และเดิน สำรวจความสวยงามของฉาก อาจจะมี NPC เดินคู่เล่าเรื่องคั่นบทบ้าง แต่เราก็ยังคงต้องเดินสำรวจเองอยู่ เพราะการเดินตาม NPC ก็อาจจะทำให้คุณพลาดอะไรไปหลายๆอย่าง เช่น โทเทมอักขระหัวกะโหลกที่เป็นเสาสูง ไอ้โทเทมตัวนี้เนี่ย มันสอนให้เราใช้เพ่งจิตโฟกัสตั้งแต่เริ่มเกม และมันจะคอยบอกเล่าเรื่องราวตำนานแห่งดินแดนมิดกา ต้นไม้แสงแห่งชีวิตอิกดราซิล หรือที่เรียกกันว่า Hidden Faces ต้นไม้ที่พบได้ในระหว่างทาง ซึ่งมักจะถูกซ่อนอยู่ในผนังหรือหินที่มีรูปร่างเป็นใบหน้า ต้องใช้โฟกัสในการเพ่งเพื่อเปิดทางลับใบหน้า ถ้าตัวเอกอยู่ใกล้ มักจะมีคำแนะนำอยู่ในหัวเสมอ เพราะนั้นฟังเสียงดีๆ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้นั้นมักจะซ่อนอยู่ตามตรอกซอกซอยต่างๆระหว่างทาง ถ้าเราพลาดแล้วก็คือพลาดเลย ซึ่งการเดินช้าๆอย่างนี้แหละ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก ดีหน่อยนะ ที่มันมีปุ่มให้กดวิ่งบ้าง ไม่งั้นเดินเดินอยู่เนี่ย คนเล่นอาจจะมีหลับในได้ ระบบการต่อสู้ของเกมนี้นั้นบอกเลยว่าเรียบง่ายมากๆ เราจะได้ต่อสู้กันแบบ1ต่อ1กับศัตรูเท่านั้น ตัวเกมไม่มีการปลดล็อกกระบวนท่าหรืออาวุธใหม่ๆ และท่าที่เราใช้ก็มีแค่ฟันเบาฟันหนักหลบป้องกันสวนกลับ การฟันเบาจะสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็ว มักจะใช้ในการโอกาสขัดจังหวะการโจมตีของศัตรู การฟันหนัก ฟันช้าไปหนึ่งจังหวะ มักจะใช้ในการทลายการป้องกันของศัตรู แต่ก็ต้องระวังกันบ้าง เพราะอาจจะโดนสวนกลับได้ง่ายๆ การหลบมักจะใช้เมื่อศัตรูโจมตีแล้วเปล่งแสงเป็นสีแดงออกมา เราสามารถกดเดินเพื่อหลบซ้ายหลบขวาหรือถอยหลังได้ การป้องกัน ทำอะไรไม่ถูกก็กดป้องกันเอาไว้ก่อน ก็อาจจะไม่ดีเสมอไปสำหรับเกมเกมนี้ เพราะเมื่อเจอการโจมตีสีแดง การ์ดก็อาจจะแตก และทำให้ชะงักไปหนึ่งจังหวะได้ง่ายๆ การปัดป้องสวนกลับแพรี่นั้น จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อกดป้องกันการโจมตีที่เรืองแสงเป็นสีขาว และกดโจมตีสวนกลับทันที การโฟกัส boost power เมื่อกระจกที่เอวของ Senua เรืองแสง เราก็จะสามารถกดเพ่งจิตโฟกัสได้ เพื่อเข้าสู่สภาวะระเบิดพลัง การโจมตีเราจะเร็วขึ้นและแรงขึ้น ศัตรูของเกมเกมนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเภท ทำให้การต่อสู้ของเกมนี้นั้นเหมือนกับใช้ moveset เดิมๆอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยการเคลื่อนไหวอันลื่นไหล บวกกับการดนตรีที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี ก็ทำให้การต่อสู้ของเกมนี้นั้นออกมาตื่นเต้นระทึกใจกันจริง ระบบไขปริศนาในเกม ปริศนาในเกมส่วนใหญ่ เราก็จะมองหาสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในฉาก ซึ่งเราอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งยืนของตัวเอกบ้าง เพื่อให้สิ่งของที่มีมาร์คสีแดงเนี่ยนะ มันอยู่ในตำแหน่งที่คล้ายกับสัญลักษณ์ที่เรามองหามากที่สุด รวมๆแล้วที่พูดมาเนี่ย เกม Senua's Saga Hellblade 2 ถือว่าเป็นเกม Walking Simulator เน้นท่องเที่ยวชมบรรยากาศ และมีการต่อสู้และแก้ไขปริศนาเนี่ยเข้ามาแก้เบื่อระหว่างทาง แม้ว่าความยาวของเกมเนี่ยจะมีแค่ 7 หรือ 8 ชั่วโมง และการเล่าเรื่องเป็นเส้นตรงก็อาจจะถูกมองว่าเป็นข้อเสียสำหรับใครบางคน แต่การเสียสละกลไกของโลกเปิดเนี่ยก็ให้ประสบการณ์เรื่องราวที่เข้มข้นยิ่งขึ้น Hellblade 2 เนี่ยช่วยให้ผู้เล่นได้ดื่มด่ำไปกับโลกของ Senua ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลกับภารกิจเสริมใดๆ ขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้า และทำให้ความสัมพันธ์ของผู้เล่นกับตัวเอกของเราที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเนี่ยเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น